หนุ่มอีสานเล่าทั้งน้ำตานาทีรู้ข่าวเมียแต่งงานใหม่ลูกคนที่สามยังไม่ทันได้เห็นหน้าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจแล้วเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนายนรินทร์หรือเอกอายุ สี่สิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดชัยภูมิเดินทางเข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมจากนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเพื่อขอให้ช่วยเหลือหลังจากกลับทำงานที่เกาหลีเพิ่งรู้ว่าเมียถูกรางวัลสิบสองล้านซ้ำหนีไปแต่งงานกับชายคนใหม่นายนรินทร์เผยว่าตนแต่งงานอยู่กินกับภรรยานานกว่า ยี่สิบ ปีจนมีลูกด้วยกันสามคนมีความเป็นอยู่ฐานะยากจนครอบครัวเป็นหนี้กว่าสองล้านบาทตนเองกับภรรยาจึงปรึกษากันและตัดสินใจเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีด้วยกันทั้งสองคนในปี สองห้าห้าเจ็ด ต่อมาตนได้ทราบข่าวจากทางคุณพ่อว่าแม่ของตนเสียแล้วตนกับภรรยาจึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดีสุดท้ายภรรยาบอกว่าถ้าเรากลับทั้งสองคนก็ยังใช้หนี้ที่เหลือไม่หมดให้ตนตัดสินใจให้ดีตอนนั้นภรรยาตนตั้งครรภ์เจ็ดเดือนตนจึงตัดสินใจให้ภรรยาเดินทางกลับประเทศไทยโดยตนเองทำงานส่งให้ภรรยาใช้ทุกเดือนเดือนละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทถึง สามหมื่น บาทจนกระทั่งมาทราบจากลูกและพ่อของตนเองว่าภรรยาของตนเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่เป็นลอตเตอรี่หมายเลข แปดสามห้าห้าสามแปด ภรรยาได้เงินมาทั้งสิ้นสิบสองล้านบาทแต่ก็ไม่เคยบอกตนเองให้รู้เลยตนทราบจากลูกว่าให้พ่อรีบกลับมาอย่าลำบากอยู่ที่นู่นเลยเพราะแม่ถูกลอตเตอรี่แล้วตนพยายามโทรติดต่อพูดคุยกับภรรยาแต่เขาก็ไม่รับสายอีกทั้งยังบล็อกเบอร์โทรศัพท์บล็อกเฟซบุ๊กของตนเองตนเองจึงได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเมื่อวันที่สามมีนาคมเพื่อที่จะไปหาภรรยากับลูกทั้งสามคนโดยเฉพาะลูกสาวคนที่สามตนยังไม่เคยเห็นหน้าเลยปรากฏว่าพ่อของตนเองได้บอกกับตนว่าภรรยาของตนแต่งงานไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์กับนายตำรวจนายหนึ่งตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจและทำอะไรไม่ถูกเสียใจเป็นอย่างมากไม่คิดว่าเมียที่อยู่กินด้วยกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีจะกล้าทำได้ขนาดนี้ตอนนี้ตนเองทำอะไรไม่ถูกจริงๆเพราะตนเองไม่เหลืออะไรแล้วเงินที่ได้จากการทำงานที่ประเทศเกาหลีก็ส่งให้ภรรยาใช้ทุกเดือนจนเหลือติดตัวอยู่เพียง หกหมื่น บาทอยากให้ทนายรณรงค์ช่วยเหลือในด้านเรียกร้องขอความเป็นธรรมในส่วนที่ตนควรจะได้รับขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ